สวัสดีแฟนเพจอู่ซ่อมนิสสันนวราชทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมเรื่องของการเก็บสายไฟนะครับ นี่คันนี้มาเก็บสายไฟห้องเครื่องนะครับ เก็บชุดเครื่องหมดเลยนะครับ นี่ฮะ เก็บชุดเครื่องนะครับปลั๊กทุกตัวนะครับที่เป็นชุดเครื่องนะครับเดินสายไฟใหม่หมดนะครับชุดเก่าเราไม่ใช้นะฮะ นี่ฮะเราตอนนี้เราก็ เข้าปลั๊กหมดแล้วนะครับแล้วก็เหลือเข้าปลั๊กกล่องนะครับ ดูครับสายไฟ นี่ครับเดินใหม่หมดนะฮะทุกเส้นนะครับนี่ครับ เป็นสายไฟแท้นะครับนี่ฮะดูครับ นะเดินใหม่ทุกเส้นนะครับนี่สายไฟนะครับของเก่าไม่ได้ใช้นะครับ ของเก่าก็จะเราจะใช้ปลั๊กแค่บางตัวนะครับอย่างเช่นปลั๊กตัวนี้แต่ตัวนี้นะครับไม่มีขายนะครับเราต้องใช้ตัวเดิมนะฮะตัวนี้นะฮะ อ่านี่ครับ นี่เราก็เสียบปลั๊กเข้าไปกับตัวรถนะครับเพื่อจะวัดวัดเข้าสายไฟนะฮะ เนี่ยสายไฟเราเดินมาแล้วนะฮะนะครับ เดินเป็นสายไฟใหม่ทุกเส้นนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นรถเครื่องเสียงนะครับมีไดชาร์จสองตัว อ่าเก็บแค่ชุดเครื่องนะครับอันนี้จะเก็บแค่ชุดเครื่องนะครับปลั๊ก ปลั๊กตุปลั๊กเก็บปลั๊กใหญ่ปลั๊กนี้ปลั๊กเดียวนะฮะ นี่ครับเก็บปลั๊กใหญ่ปลั๊กนี้ปลั๊กเดียวนะครับนี่คือมัดนี้นะฮะมัดนี้คือมัดเครื่องมัดของเครื่องยนต์นะครับ อ่าเราเดินใหม่นะครับทุกเส้นเลยนะครับ นี่ฮะ ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กใหม่หมดนะฮะนะครับ อืมเดี๋ยวมาดู มาดูสายไฟเดิมนะครับเรา นี่คือสายไฟเดิมนะครับ นี่ฮะอันนี้ชุดไฟเดิมที่เราเลือกออกมานะครับเราไม่ได้ใช้นะฮะ ปลั๊กทุกตัวนะครับเราใช้ปลั๊กแค่บางตัวนะครับที่มันไม่มีนะครับอย่างเช่นปลั๊กเกียร์ถอยเกียร์ว่างพวกนี้นะครับมันไม่มีขายนะครับเราต้องใช้ของเดิมนะครับ อ่าส่วนปลั๊กตัวนี้ปลั๊กใหญ่ ปลั๊กคัทเอาท์ตัวนี้เราเข้าสายใหม่นะครับ เนี่ย ชุดนี้นะครับเราเก็บชุดนี้ทั้งชุดนะครับอันนี้ลูกค้าเก็บชุดชุดของเครื่องยนต์ทั้งชุดนะครับนี่ฮะ ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตอนนี้เราก็กำลังเข้าปลั๊กเข้าสายไฟเพื่อจะวัดเรากำลังเสียบปลั๊กเข้าไปกับเครื่องยนต์นะครับเพื่อวัดวัดตำแหน่งของสายไฟต่างๆนะฮะ นี่สายไฟนะฮะ นะครับ กำลังเข้าอยู่นะฮะ เดี๋ยวตอนเข้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะมา ติดติดตั้งแล้วก็ถ่ายให้ชมกันในขั้นตอนต่อไปนะครับ นะครับ อ่านี่คือเก็บแค่ชุดเครื่องนะครับชุดนี้เขาไม่ได้เก็บนะฮะชุดกล่องฟิวส์นะนี่อีกเส้นหนึ่งนะครับอีกปลั๊กหนึ่งนะครับของกล่อง ของเครื่องยนต์นะครับมันก็เป็นปลั๊กล่างนะครับปลั๊กตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่เป็นปลั๊กล่างนะครับปลั๊กเล็กนะครับมันก็จะอยู่กับมัดนี้นะฮะมัดนี้นะฮะมัดนี้ทั้งเส้นนะครับมากล่องฟิวส์ใหญ่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็วิ่งมากล่องฟิวส์นี้นะครับคือมัดใหญ่มัดนี้นะครับอันนี้คือลูกค้าไม่ได้เก็บนะครับเราลูกค้าสั่งเก็บแค่ชุดเครื่องยนต์นะฮะ นะฮะ ถ้าเก็บชุดนี้ย้ายแบตย้ายฟิวส์นั่นคือนั่นคือเก็บชุดใหญ่เลยนะครับย้ายกล่อง ย้ายกล่อง อี ซี ยู ไว้ข้างในหมดเลยนะฮะ อันนี้ลูกค้าบอกว่าข้างในมีสายเครื่องเสียงเยอะแล้วนะครับก็เลยไม่อยากเก็บเส้นใหญ่นะครับเส้นมัดใหญ่นี้นะฮะ ก็เก็บเฉพาะชุดเครื่องนะครับ ชุดเครื่องยนต์ทุกตัวนะฮะ อ่า ชุดสายไฟห้องเครื่องครับอันนี้คือชุดสายไฟห้องเครื่อง ชุดเครื่องยนต์นะครับ นี่คือชุดเครื่องยนต์ทั้งชุดนะครับ จะเป็นปลั๊กตัวใหญ่นะครับอันนี้เดินเข้าเดินให้ถึงปลั๊กเลยนะครับนี่คือปลั๊ก ปลั๊กเข้ากล่อง อี ซี ยู ก็คือเดินให้ถึงปลั๊กเลยนะครับ นี่คือชุดเครื่องเดินสายไฟใหม่ทั้งหมดนะครับ เดินสายไฟเป็นสายไฟใหม่แท้นะฮะ นี่ครับเดินให้แล้วก็ปลั๊กปลั๊กใหม่เกือบทุกตัวนะครับ นะฮะ สวยๆครับ เข้าสายให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ส่วนปลั๊กบางตัวก็เราใช้ปลั๊กเดิมนะครับเพราะว่าปลั๊กเดิมมันไม่มีปลั๊กนะครับไม่มีปลั๊กขายนะฮะ อย่างเช่นพวกปลั๊กเกียร์ว่างเกียร์ถอยนะครับ ปลั๊กแอร์นะฮะ แล้วก็ปลั๊กตัวนี้ที่ไปพ่วงกับชุดอีกชุดเข้าไปในเครื่องยนต์ในในตัวเก๋งนะครับต้องใช้ปลั๊กเดิมนะครับตัดต่อนะครับ สายไฟนาวร่ามันจะไปแยกขั้วมาแบบนี้นะครับก็คือมาจากปลั๊กแล้วก็มีแยกแยกแยกมาอีกชุดหนึ่งแบบนี้นะฮะ ครับนี่ครับของใหม่ครบชุดนะครับ ปลั๊กส่วนปลั๊กพวกทั่วไปพวกนี้เป็นของใหม่หมดนะฮะ นะครับปลั๊ก ปลั๊กหัวฉีดปลั๊กไดชาร์จ ปลั๊กดันรางปลั๊ก แข้งแคมนะฮะของใหม่หมดเลยนะครับ ในวันนี้เราก็เก็บเก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราพร้อมที่จะติดตั้งขึ้นไปบนรถนะครับ นาวาร่ามันจะมีสายไฟสองชุดนะครับ อันนี้คือชุดเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีชุดหนึ่งชุดชุดวิ่งบนคานข้างหน้าในห้องเครื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชุดนั้นมัดอีกมัดหนึ่งนะครับ มัดใหญ่นะครับ ชุดนั้นอีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็ถ้าเป็นชุดนี้ก็สามารถเอาไปติดตั้งบนรถได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปกล่องฟิวส์เดิมนะครับ กล่องฟิวส์ต้องอยู่ที่เดิมนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ กล่องฟิวส์ กล่องฟิวส์ตัว ตัวเล็กนี่นะครับ ต้องอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้ย้ายนะครับ อ่านี่ฮะกล่องฟิวส์ตัวนี้นะครับ ปลั๊กสีขาวๆเมื่อกี้ต้องมาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลั๊กใหญ่ก็เข้ากล่องนะครับ ปลั๊กใหญ่ก็มาเข้ากล่องตรงนี้นะครับ กล่องก็ต้องอยู่ที่เดิมนะครับ ถ้าเป็นชุดแบบเมื่อกี้นะฮะ นั่นคือชุดไม่ได้ย้ายสายเมนนะครับ สายเมนก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นหลักเมนหลักตัวนี้นะครับ ไม่ได้ย้ายนะครับ ก็สามารถเอาไปติดตั้งกับชุดกล่องฟิวส์เดิมได้เลยนะฮะไอชุดคือนั่นคือชุด เครื่องยนต์นะครับ เก็บสายเฉพาะตัวเครื่องยนต์นะครับ เมนใหญ่ก็คือเมนนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ ที่วิ่งมาหากล่องฟิวส์ใหญ่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือไม่ได้ย้ายนะครับ ถ้าย้ายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าย้ายนี้ ถ้าย้ายตรงนี้เข้าไปเก็บข้างในนะฮะ เราก็ต้องย้ายกล่องฟิวส์ย้ายกล่องหลัก แล้วก็ย้ายกล่องฟิวส์ใหญ่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ย้ายพวกชุดแบตนะครับ ต้องเข้าไปอยู่ข้างในให้หมดนะฮะ อันนี้คือเก็บอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้คือ อันนี้ อันนี้ลูกค้าเก็บเฉพาะตัว ชุดไฟเครื่องยนต์นะครับ เฉพาะตัวเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ไม่ได้ย้ายกล่องฟิวส์พวกนี้นะฮะ ก็สามารถเก็บแล้วก็เสียบเข้าที่เดิมได้เลยนะครับ อ่า สามารถเอาชุดนี้มาเสียบเข้าได้เลยนะฮะ ชุดนี้นะครับ เอาไปเสียบเข้าได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือสายไฟชุดเดิมเขานะครับ อันนี้คือชุด สายไฟเดิมเครื่องยนต์นะฮะ อันนี้คือชุดชุดเดิมเขานะครับเนี่ย ชุดเดิมก็จะอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ฮะ เราไม่ได้ใช้สายไฟเดิมเลยนะครับ เราเดินใหม่ทุกเส้นเลยนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ นี่ฮะ นี่ชุดตัวเครื่องยนต์ก็จะโล่งนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งชุดสายไฟเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ ชุดสายไฟชุดเก็บเครื่องยนต์นะครับ ชุดเก็บสายไฟเครื่องยนต์นะฮะ นี่ครับ เก็บเข้าไปแล้วนะครับ มัดที่อยู่หน้าเครื่องนี้ไม่มีแล้วนะครับ โล่งๆนะครับ เก็บเข้ากล่องฟิวส์เดิมนะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ ปลั๊กใหม่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คันนี้ไม่ได้เก็บสายเมนนะครับ สายเมนหลักก็คือเส้นนี้นะฮะ ถ้าเก็บก็ต้องเก็บกล่องฟิวส์นะครับ ลูกค้าบอกไม่ให้ย้ายกล่องฟิวส์นะครับ ก็เลยเก็บไม่ได้นะครับ ชุดนี้นะฮะ ก็เก็บแต่ชุดเครื่องยนต์นะฮะ ติดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ลูกค้าเขามีเก็บกระปุก เอ้ย เปลี่ยนกระปุกน้ำมันเบรกซิ่งเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น งานของเราเองนะครับ สร้างขึ้นมาเองนะฮะ ครับ ดูครับโล่งๆครับ ชุดเครื่องยนต์ทั้งชุดนะครับ สายไฟใหม่นะครับ เดินปลั๊กใหม่หมดนะฮะ นี่ครับ เดินสายไฟคนเป็นสายไฟเป็นสายไฟแท้นะครับ เดินใหม่ทุกเส้นนะครับ สายไฟเดิมไม่ได้ใช้นะครับ สายไฟเดิมก็เก็บกลับบ้านได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะ ใครสนใจทำแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาทางช่องแชทของเพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถดูกันนิดนึงนะครับ ว่าจะมีปัญหาไฟชงไฟโชว์อะไรไหมนะฮะ นี่นะฮะ หน้าจอปกตินะครับ หน้าจอปกติเครื่องเดินเรียบเรียบปกตินะครับ ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ นะฮะ เครื่องเดินเรียบๆนะครับ ไม่มีเคกไม่มีอะไรนะครับ อ่า ใครสนใจทำแบบนี้ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาทางช่องแชทของเพจได้เลยนะครับ ทางไลน์ของเพจก็มีนะครับ ไลน์ Account นะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ